สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ตรวจเช็ค จังหวะเครื่อง ตั้งปั๊ม เนี่ยตรงนี้ก็คือที่เราติดตั้งปั๊มที่เราถอดออกไป แล้วเราจะไล่เช็คจังหวะเพื่อให้ได้ ตั้งไฟให้ได้ขนาดของมัน เดิมทีเครื่อง ไฟอ่อน ทีนี้ทำให้เกิดปัญหาเวลาขับขี่แล้วมันไม่สมใจ มันไม่เป็นปกติเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป ทีนี้เราก็ต้องรื้อมาแก้ไข เป็นเครื่องที่ฟิตมาใหม่แต่ว่าเป็นปัญหาที่ไฟอ่อน เครื่อง CHF1 ครับ NPR รถ6ล้อ NPR เครื่อง CHF1 ทีนี้อันดับแรกก่อนที่เราจะ มาดูตรงนี้ก่อนที่เราจะทำ ตอนนี้เรา ถอดปั๊มออกมาแล้ว ถอดปั๊มออกมาแล้วทีนี้เราจะได้ นี่คือปั๊ม น้ำมันเชื้อเพลิง หรือปั๊มโซล่าของเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องซีสูบ เมื่อไล่เช็คจังหวะ ดูแล้วว่า แกนตัวนี้มันจะหมุน ตอนที่เครื่อง ติดตอนที่เครื่องเดิน การหมุนของเฟืองหรือแกนตัวนี้มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตอนที่เครื่องทำงาน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตั้งปั๊มไฟอ่อนไฟแก่ เราต้องรู้ว่า แกนตัวนี้หมุน ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา อันนี้เรา เช็คดูแล้วว่า แกนตัวนี้มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้ เมื่อเราตั้งไฟให้มันอ่อนหรือแก่ ก็จะมีจุดมาร์กให้เราดูว่า ไฟอ่อนไฟแก่มัน เราควรจะหมุนไปทางไหน อันนี้ผมเช็คดูแล้ว จะเห็น ขีดตรงนี้นะครับนี่ขีด มาร์คที่ดูเนี่ยเมื่อเราขยับ เส้น ใน ที่ปลายนิ้วชี้เนี่ย เมื่อเราขยับเส้น ให้เลื่อนไปข้างบน ก็จะเท่ากับไฟแก่ เมื่อเราเลื่อนเส้นตัวนี้มาข้างล่าง มันก็เท่ากับไฟอ่อน ก็คือ บิดตัวเรือนปั๊มให้เบนออกจากตัวเครื่อง ก็คือขีดเส้นขีดที่เห็นนี้ เลื่อนมาข้างล่าง คือเท่ากับบิด ตัวปั๊มให้เบี่ยงออกจากตัวเครื่อง ทีนี้ไฟอ่อนไฟแก่เราก็ปรับตรงนี้ น็อตนี่จะมีน็อตอยู่4ตัว คลายน็อต4ตัวออกแล้วก็บิดระหว่างเสื้อตัวนี้กับเสื้อตัวนี้ให้มันขยับ ทีนี้เรา รู้ได้อย่างไรว่า แกนตัวนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เราก็ขยับดู หมุนขยับขยับดู ก็จะเห็นสปริง ที่1กับสปริงที่4ก็คือสูบที่1กับสูบที่ สูบที่1กับสูบที่2พูดผิด จะเห็นสปริงสูบที่1กับสูบที่2มันจะขยับ เมื่อเราหมุนไปซ้ายทีขวาที จะเห็น สปริงขยับ สปริงตัวที่1ขยับกำลังจะฉีด สปริงตัวที่2ขยับ ก็คือมันต่อเนื่องกัน ตอนนี้ เราหมุนไปตอนนี้กำลังจะ ถ้าเครื่องกำลังหมุน เราก็จะเห็น มันกำลังจะฉีดสูบที่1สูบที่1เขาจะมีขีดให้ดู ตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ เมื่อเราขยับ เนี่ยมาร์กตรงนี้จะต้องอยู่ตรงกัน ที่ชี้เนี่ยนิ้วชี้ตรงนี้ ขยับก็จะเห็นว่ามันขยับ เราก็ต้อง ตั้งมาร์กตัวนี้ให้มันอยู่ตรงตำแหน่ง ก่อนที่เราจะยกเครื่องใส่ก่อนที่เราจะยกปั๊มใส่ ตั้งตัวนี้ให้ตรง แล้วก็ไอ้นี่อยู่ตำแหน่งที่ สูบที่1คือให้มันตรงแบบนี้ ให้มันอยู่ตรงกล้องไม่ค่อยชัด ทีนี้แล้วเราก็ยกขึ้น เมื่อเราเช็คเสร็จแล้วเราก็ล็อกน็อตตัวนี้ให้ได้ เพราะว่าตอนที่เรายกไปแล้วมันจะ เกะกะไม่สามารถที่จะขันน็อตตัวนี้ได้ง่าย ต้องล็อกตัวนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้ ฝาตัวนี้เมื่อเรา รู้แล้วทีนี้เราก็ปิดคืนแบบนี้ใส่น็อต แล้วก็ตัวแยกตรงนี้ ต้อง เวลายกประกอบ เสร็จค่อยใส่ตัวแยก เสร็จใส่ เสร็จแล้ว ก่อนที่จะยกใส่เราก็ต้องมาไล่ดู อันนี้คือเครื่อง รถ NPR อีซูสุ NPR ทีนี้เรามาดู เราไล่จังหวะ ให้เครื่องอยู่ในตำแหน่ง อัดสุดของสูบที่หนึ่ง เราก็เปิดฝาครอบวาล์วมา แล้วเราหมุนดูลูกเบี้ยว ดูลูกเบี้ยวสองตัวไอดีกับไอเสีย มันจะมีลูกเบี้ยว มันอยู่ในตำแหน่ง ที่หงายขึ้นเนี่ยหงายขึ้นแบบนี้ ตำแหน่งที่หงายขึ้นแบบนี้ ทีนี้ สูบที่ 4อยู่ในตำแหน่งที่หงายขึ้น ระหว่าง ID กับ I เสียมันอยู่ตำแหน่งหงายขึ้นก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ คลายสุดนั่นเองทีนี้จังหวะตรงข้ามก็คือ สูบที่หนึ่งก็จะ อยู่ในตำแหน่งอัดสุด อัดสุดก็คือตำแหน่งสูบที่หนึ่ง มันจะอยู่ จุดจังหวะตรงข้าม ทีนี้ เราแน่ใจแล้วว่ามันอยู่ในตำแหน่งสูบที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาดู mark จะเห็นว่า mark อยู่ตรงนี้ เนี่ยที่ผมชี้ให้ดู มันจะมีขีดอยู่หลายๆขีดอันนี้คือ ไฟแก่ อันนี้คือ ขีด เส้นเดียวที่อยู่ ข้างบนนั้นก็คือ mark ศูนย์กลาง mark center อันนี้คือ mark ไฟแก่ ทีนี้ เราตั้ง mark ให้ไฟมัน ก่อนถึงจุดศูนย์ตายบนเล็กน้อยเพื่อให้เครื่อง จุดระเบิด จุดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ เราก็เลือกใช้อยากให้ไฟอ่อนไฟแก่ก็เลือกใช้ มันจะมีในกล้องมองไม่เห็นมันจะไม่ขีดอยู่ตรงนี้ เพื่อให้อันนี้คือมอเล่สายพาน อันนี้คือตัวเรือนตัวเสื้อเครื่อง เนี่ยขีดอยู่ตรงนี้ตรงปลายนิ้วที่ผมชี้เนี่ย ตั้งไฟให้มันแก่ออกสักเล็กน้อย เมื่อเสร็จแล้วตั้งเครื่องเสร็จสตาร์ทเครื่อง ถ้าไฟแก่เราก็จะบิดที่ตัวปั๊มเล็กน้อย เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เหมาะสม อันนี้คือการตั้งมาร์ค ของเครื่องเพราะรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เมื่อเราหาจังหวะตรงนี้ได้หมดแล้ว เราก็จะได้ยก เรือนปั๊มเข้าที่ ครับผมเมื่อเรา ยกปั๊มเนี่ยที่เห็นอยู่นี้ นี่คือปั๊ม ที่เรายกขึ้นแล้วใส่ประกอบเข้าที่เสร็จแล้วใส่น็อตใส่อะไร ต่อให้ครบแล้วก็ต่อแป๊บเนี่ยแป๊บน้ำมัน แป๊บหัวฉีด ต่อให้ครบเนี่ยต่อให้ครบ แล้วก็ติดตั้ง ให้ครบเสร็จแล้วก็แยกปั๊ม แยกน้ำมันเนี่ยอันนี้ผมไล่น้ำมันเสร็จแล้ว ไล่น้ำมันจนครบ จนไม่มีลมอยู่ในไม่มีอากาศอยู่ในระบบ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ลองติดเครื่อง คอยดูครับผม คอยดูลองติดเครื่องดูว่าจะใช้ได้ไหม ติดเครื่องเสร็จแล้ว ไฟอ่อนไฟแก่เราก็ดู คอยดู